มีคนสงสัยนะครับว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นมีบารมีจริงหรือ แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่บ่งบอกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเป็นคนที่มีบารมี แล้วคนที่คิดร้ายกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะเจอเหตุการณ์อย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะเพราะว่าทุกคนที่เมตตาและสุขคลิปโดยติดตามคลิปและการร่วมสร้างบารมีกับผมนะโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องเสียเงินมาเลยนะครับเพียงแค่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปเท่านั้นนะครับวันนี้วิถีกรรมคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ อ่าผมจะสมมุติขึ้นมาเป็นนิทานให้ฟังนะเพราะว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นที่บอกว่าเป็นคนที่มีบารมีจริงหรือนะครับจะบอกอย่างนี้จะเล่าเป็นนิทานนะนี่เป็นเรื่องสมมุตินะฮะอย่าไปซีเรียสนะครับผมจะยกตัวอย่างอ่าตัวละครขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือคนนี้ชื่อพี่หนุ่มนะครับไม่ใช่พี่หนุ่มกรรชัยไม่ใช่พี่หนุ่มกะลานะครับเป็นหนุ่มอ่าหนุ่มที่ไหนก็ไม่รู้นะครับอันนี้นะก็ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับพี่หนุ่มคนนี้นะแกก็เป็นคนที่นิสัยดีนะแกรับราชการนะแกเป็นคนนิสัยดีมากนะครับแล้วแกก็เมื่อก่อนก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า อ่าชอบเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะแกไปวัดไปนู่นไปนี่ก็ไปเช่าวัตถุมงคลแกก็ชอบศึกษาเรื่องวัตถุมงคลนะจนตอนแรกคิดว่าแกจะเป็นเซียนพระนะครับแต่ที่ไหนได้แกก็อ่าก็ชอบสะสมเฉยๆนะแกไม่ได้หวังจะเป็นเซียนพระนะ พี่หนุ่มคนนี้แกมารู้ว่าแกเป็นคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือตั้งแต่ช่วงที่แกเป็นวัยรุ่นแล้วแหละ พอแกรู้เสร็จแกก็ได้ไปบวชเรียนอะไรของแกนะแล้วแกก็มาทำราชการแต่ช่วงตอนนั้นอ่ะแกก็บอกเจออุปสรรคเยอะเหมือนในเรื่องราวที่ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ แล้วตอนนั้นพอแกก็รับราชการอยู่แกก็เหมือนกับเป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ และพอแกสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยแกบอกว่าช่วงหนึ่งที่แกยังนั่งสมาธิไม่ได้เพราะแกจิตไม่สงบนะเพราะแกคิดนู่นคิดนี่ตอนหลังพอแกมาดูคลิปของผมอันนึงที่บอกว่านั่งแล้วเหมือนเป็นก้อนหินนั่งเหมือนกับตัวเองเป็นถูกสาป แกก็เริ่มจิตนิ่งขึ้นนะครับแล้วตอนนั้นพอแกนั่งจิตนิ่งจิตนิ่งขึ้นเนี่ย แล้วแกก็บอกว่าเออโอเคคนที่มีกำลังการฝ่ามือต้องนั่งสมาธิบ่อยๆแกก็พยายามนั่งสมาธิบ่อยๆแล้วแกก็ไปทำบุญทำสังฆทาน แล้วครั้งหนึ่งก็คือเนี่ยคนในที่ทำงานนะในหน่วยงานราชการนี้นะแกทำในหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งนะเขาไม่ขอบอกนะ ทุกคนเนี่ยก็จะแบบว่าเออมาคุยเรื่องอ่าทำบุญอย่างไงทำพิธีทำบุญอย่างไงเสริมดวงอย่างไงพี่หนุ่มแกก็ศึกษามาอ่านหนังสือมาบ้างแล้วนะครับแกก็จะแนะนำว่าเออไปทำบุญแบบนี้สะสมแบบนี้แล้วก็มีว่าพระเครื่องใครเอาพระเครื่องมาให้แกดูแกก็จะดูได้บ้างไม่ได้บ้างนะแกก็เล่าว่าเออวัตถุมงคลรุ่นนี้เป็นแบบนี้อะอะไรยังไงแล้วก็มีคนหนึ่งบางคนนะก็มาบอกว่าเออเนี่ยตอนนี้เขามีปัญหาทุกข์ใจนะไม่รู้จะยังไงเนี่ยไม่อยากจะไปดูดวงเสียเงินเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะไปอย่างนี้จะเป็นยังไงต่อ อ่าพี่หนุ่มแกก็บอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูให้นะพี่หนุ่มแกก็นั่งสมาธิแกตั้งจิตอธิษฐานแกไม่รู้นะแกก็ จับมือคนนั้นของเพื่อนของของของพนักงานคนนี้แล้วแกก็อธิษฐานนะแกก็จับแบบอ่าเพื่อต้องการสื่ออะไรบางอย่างนะ แต่แกไม่ได้อ่ามาจับเพื่อแตะอ่างนี้ดีกว่าแกก็จับแกนั่งสมาธิ สักพักหนึ่งแกก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้นะเหตุการณ์จะเป็นอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวก็จะผ่านไปได้นะจะมีคนอย่างนี้มาช่วยอะไรอย่างนี้นะ แล้วแกก็บอกไป ผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเออพี่หนุ่มใช่จริงอย่างที่พี่หนุ่มพูดเลยหนูเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยอะไรเงี้ยโอ้พี่หนุ่มเก่งยังเลยพี่หนุ่มตาทิพย์คราวนี้ทุกคนก็เลยเริ่มลือๆไปก็จะให้พี่หนุ่มดูพี่หนุ่มก็อ่านมาดูบ้างดูที่ดูถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะเพราะบางทีแกก็บอกแกมีสมาธิแบบไม่มีสมาธิบ้างนะแกกลับไปแกก็จะนั่งสมาธิแกไม่มาสนใจคำว่า ไอ้หนุ่มพี่หนุ่มตาทิพย์พี่หนุ่มจิตสัมผัสอะไรเงี้ยแกไม่มาสนใจหรอกนะแกก็นั่นไปแต่แกก็บอกว่าแกพูดได้แค่คร่าวๆนะแกไม่ได้สามารถจะดูได้ลึกต้องเข้าใจตรงนี้นะเพราะแกไม่ใช่หมอดูแกก็ไม่ได้คิดจะไปเรียนดูดวงไม่ได้คิดจะไปเรียนดูไพ่มีคนบอกว่าโอ้พี่หนุ่มไปเรียนดูไพ่เลยเดี๋ยวจะได้มาดูดวงพวกหนูอะไรหนูจะได้ดูฟรีนะพวกเพื่อนที่ออฟฟิศนะนะที่ที่ทำงานหน่วยงานราชการนะพี่หนุ่มบอกว่าโอ้ย พี่ไม่มาสนใจพี่ไม่ได้อยากมาเป็นหมอดูหรอกพี่ก็แนะนำได้ก็แนะนำไปเพื่อเป็นบุญพี่หนุ่มก็มานั่งสมาธิอะไรพวกนี้ไปคนก็เริ่มคุยไปคุณหัวหน้าก็เริ่มมาคุยกับพี่หนุ่มไหนช่วยพี่ดูเนี่ยวันนี้พี่จะไปประชุมพี่จะเจออะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่มก็นั่งหลับตาจับมือแล้วนั่งหลับตาพี่หนุ่มก็จะบอกไปว่าเออเดี๋ยวหัวหน้าให้เตรียมเอกสารนี้ไปบ้างนะพี่พี่อาจจะเตรียมเอกสารไปนะแล้วพี่ก็ไป present งานงี้นะ แล้วผลหัวหน้าไปกลับมาเฮ้ยหนุ่มเออจริงว่ะดีนะที่แบบพี่มาถามหนุ่มไม่งั้นพี่แบบไม่เอาเอกสารนี้ไปนี่พี่ไม่รู้จะตอบท่านผู้อำนวยการใหญ่ว่ายังไงเลยอะไรเงี้ยเอ้ยพี่โหขอบคุณมากเลยคราวนี้มันก็เริ่มแบบชื่อเสียงพี่หนุ่มในในที่ทำงานก็เริ่มไปขึ้นว่าเออถ้าใครมีเรื่องทุกข์ใจไปปรึกษาพี่หนุ่มพี่หนุ่มเขาจะช่วยได้พี่หนุ่มตาทิพย์พี่หนุ่มจิตสัมผัสเป็นข่าวเป็นสรรพนามที่คนในออฟฟิศในที่ทำงานหน่วยงานราชการเรียก มันก็จะมีคนอยู่คนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งนะมันก็หมั่นไส้พี่หนุ่มเพราะว่ามันก็เข้ามาทำงานพร้อมกับพี่หนุ่มแหละแต่ด้วยการที่ว่า คนเนี้ยผู้ชายเนี้ยเป็นคนที่ชอบแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้นะชอบแซวผู้หญิงแล้วคิดว่าผู้หญิงจะตลกเฮฮาเพราะว่าคิดว่าการที่แซวผู้หญิงแล้วเพื่อนในออฟฟิศผู้ชายที่กันหนุ่มๆก็จะหัวเราะก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นฮีโร่มีแต่คนหัวเราะใครมาคุยกับกูนี่กูทุกคนจะต้องขำสนุก คนทุกคนอยากจะคุยกับกูทุกคนอยากสนุกกับกูก็เฮฮาปาร์ตี้บางทีเขาแซวผู้หญิงคนนู้นคนนี้ผู้หญิงคนนั้นเขาเสียใจร้องไห้บ้างก็ตลกเฮฮาโปกฮาเข้าไปหรือว่าบางทีเหมือนกับว่าใครแบบว่าอยากจะคุยเรื่องลามกเขาก็จะเอานิทานลามกเอาเรื่องลามกมาเล่าให้เพื่อนในในตอนพักเที่ยงในในพวกทีมกลุ่มของเขาฟังทุกคนก็สนุกเฮฮาก็คุยกันแล้วพอคนเนี้ยผู้ชายเนี่ยเขาได้รู้ว่าเนี่ยทุกคนเนี่ยชื่นชมพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มตาทิพย์ผู้ชายคนนี้เขารู้สึกเลยว่า ไม่พอใจ เพราะว่ารู้สึกว่าหนึ่งเนี่ยเฮ้ยทำไมมึงมาหมาอยู่ดีๆมึงมาเป็นจิตสัมผัสได้ไงอยู่ดีมึงเป็นตาทิพย์ได้ไงอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทุกคนก็จะไอไอคนเนี้ยก็จะตั้งฉายาไอไอพี่หนุ่มว่าโอ้ยไอหนุ่มจิตมโนไอไออาจารย์กำมะลอไอพวกหลงตัวเองมึงคิดมึงเป็นเทวดาเป็นร่างทรงเหรออะไรเงี้ยมันก็เที่ยวด่าเที่ยวเหน็บแนมเหน็บแนมอยู่ตลอดเวลานะคอยเหน็บแนมคอยว่าพี่หนุ่มอยู่ตลอดเลยนะแล้วพี่หนุ่มก็รู้ข่าวแหละเพราะมีคนมาเล่าให้ฟังเพราะไม่อยู่อยู่คนละตึก แต่ก็รู้ข่าวเพราะมันต้องมีการส่งเอกสารกัน คนนี้ก็จะมาเล่าว่าเออเนี่ยเป็นไงมึงไปอยู่กับไอ้ไอ้หนุ่มกำมะลอไอ้อาจารย์กำมะลอไอ้หลอกลวงตอแหลเนี่ยเป็นไงมึงเป็นไงบ้างอ่ะตอนนี้มันเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย คนนั้นเขาก็หมั่นไส้คนนี้อยู่แล้วเพราะเขาเขาก็ชื่นชมพี่หนุ่มนะ ผู้ชายคนเนี้ยเขาจะบอก พี่พี่อย่าไปอิจฉาดิ เขาก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไรพี่เดือดร้อนนะพี่อิจฉาเขาทำไมเอ้ยกูไม่ได้อิจฉาอิจฉาเหี้ยอะไรกูอย่างกูไม่ต้องอิจฉากูอ่ะโอ้โหมีเงินมีบ้านมีรถเว้ยอิจฉามันทำไมอะไรเงี้ยกูไม่พอใจเว้ยพวกที่มันชอบหลอกลวงคนอื่นเอาเอาดูดวงมาหลอกลวงคนอื่นเอาดูเอาการดูดวงมาหากินเอาว่าตัวเองเป็นจิตสัมผัสเอามาเป็นร่างทรง คนนั้นบอกเฮ้ยพี่หนุ่มเขาไม่ได้หลอกลวงเขาไม่ได้เก็บเงินเลยนะแล้วเขาไม่ได้เรียกร้องเงินด้วยซ้ำแล้วคนที่บางทีจะให้เงินเขาเป็นค่าครูเขาไปทำไปทำบุญทำทำบุญกันทุกทุกเดือน ทุกคนเขารับรู้หมด เอ้ยกูไม่สนหรอกมามันมันทำไมมันเก่งชิบหายเลยตายหาเป็นเทวดามาเกิดเลยไงอย่างเงี้ย ก็เขาก็เป็นเทวดามากกว่าพี่อ่ะคนนั้นก็พูดมึงนี่มันจะหาเรื่องกูใช่ไหมมันก็จะทำท่าจะต่อยคนนั้นคนนั้นก็เลยแบบ รีบไปก่อนนะไม่คุยละเพราะคุยไม่รู้เรื่อง เสร็จปุ๊บไอ้คนนี้ก็ยิ่งเหน็บแนมพอเหน็บแนมทางปกติทั่วไปคนในออฟฟิศไม่ฟัง มีแต่กลุ่มเขาที่หัวเราะปกฮากันอยู่แล้วพอไปกินข้าวพักเที่ยงก็กินข้าวซึ่งปกติอ่ะร้อยวันพันปีมันจะไม่ค่อยได้เจอกันหรอก แต่วันนั้นมันเหมือนจังหวะที่พี่หนุ่มลงมากับเพื่อนพอดีอาจจะเป็นเพราะต้องส่งงานเจ้านายก็เลยลงมาช้าปกติพี่หนุ่มจะรีบลงมากินข้าวก่อนเพราะต้องการเลี่ยงที่จะเจอกลุ่มพวกนี้เพราะเขารู้พวกนี้มันจะลงมาสาย ไม่รู้มันทำอะไรกันนะพี่หนุ่มก็จะรีบลงมาก่อนแต่วันนั้นพี่หนุ่มเขารีบทำงานให้เจ้านายเลยลงมาช้าลงมาช้าคล้องกับเพื่อนพอลงมาช้ากับกลุ่มเพื่อน สามสี่ คนลงมาก็เจอพวกนี้เขานั่งอยู่กลุ่มนี้กลุ่มของผู้ชายเนี่ยนั่งอยู่ เอ้ยเป็นไงท่านเทวดาตาทิพย์ท่านหมอดูจิตมโนท่านตอแหลมหลอกลวงชาวบ้านคนเรานี่แม่งหลอกลวงชาวบ้านได้เรื่อยๆเลยเว้ยเงี้ยว่าตัวเองมีจิตสัมผัสตัวเองดูดวงอะไรเงี้ย แม่งหาแดกง่ายๆเว้ยอะไรเงี้ยพี่หนุ่มก็ไม่ได้สนใจแล้วไม่ฟังก็ก็กินข้าวไปก็เดินไป เพราะนี่มันเห็นไม่ไม่ไม่เห็นว่าพี่หนุ่มตอบโต้อะไรนะมันก็ยิ่งโมโหยิ่งอะไรก็ยิ่งแบบขึ้น เอ้ยแม่งเอาหมอดูหมอดูอะไรเงี้ยแม่งจะเอาหมอดูไปเลื่อนตำแหน่งให้ตัวเองเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ คิดว่าเจ้านายจะรักเอ็นดูมึงเหรออะไรเงี้ยก็ก็คือเหน็บแนมไปเรื่อยพี่หนุ่มก็รีบกิบกินนะแล้วก็รีบรีบขึ้นออฟฟิศไม่มาสนใจไม่มาฟัง หลังจากนั้นประมาณสักสองสามเดือนมามันก็มีการปรับตำแหน่งพี่หนุ่มก็ได้เลื่อนขึ้นไปเป็นรองรองผู้อำนวยการ จากแค่หัวหน้าแผนกคนนี้เมื่อก่อนก็เป็นหัวหน้าแผนกเหมือนกันที่จริงเข้า ตัวตัว C เท่ากันแต่ตอนนี้พี่หนุ่มเลื่อนไปเป็นรองผู้อำนวยการละ ไอคนนี้รู้ข่าวว่าพี่หนุ่มเลื่อนเป็นผู้อำนวยการโอ้โหอารมณ์ขึ้นเลยครับ อิจฉาอะครับคืออิจฉาอารมณ์ขึ้นเลยก็ไปโวยหัวหน้าว่าทำไมให้คนนั้นมันขึ้นทำไมอ๋อหัวหน้าเคยไปดูดวงกับมันแล้วมันดูดวงให้หัวหน้าแม่นหัวหน้านั่นเลยเลื่อนตำแหน่งละหัวหน้าบอกเฮ้ยคุณนี่เป็นคนยังไง ผมไม่ได้เป็นคนเลื่อนตำแหน่งเขาคนที่ตำแหน่งเขาคือกระทรวงใหญ่คุณไปบอกกับกระทรวงใหญ่เด เขาเขาทำผลงานวันหนึ่งวันหนึ่งเขางานเขาส่งเสร็จกี่กี่งานนะเขาเคลียร์งานทุกอย่างเลยนะงานมีงานมาจากกระทรวงใหญ่เขาแก้ปัญหาส่งกระทรวงใหญ่หมดคุณมาทำอะไรเอาแต่นั่งคุยทะลึ่งลามกจกกระเปด คุณทำอะไรผมก็ทำไงหัวหน้าผมทำอะไรผมก็ทำแค่นั้น ก็ใช่ไงเพราะคุณทำอะไรก็ทำแค่นั้นไง แต่คุณหนุ่มเขาทำอะไรเขาทำมากกว่านั้นไงเขาช่วยงานทุกแผนกเลยไง คุณต้องดูเขางานการทำงานเขาบ้างสิโอ้ยหัวหน้าไม่ต้องมาพูด ไอ้หาหน้ามันเอาหน้ามันทำเอาหน้าโธ่หัวหน้าแม่งก็พวกเดียวกับพวกมันแหละเอาหน้าแม่งเอาหน้าเหมือนกันไอ้ยคุณอย่ามาว่าผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาเรื่องคุณนะ อ่าขอโทษครับขอโทษครับแล้วมันก็ก็ออกออกไป คราวนี้มันขึ้นไงมันก็เลยไปโพสต์ลงในในโซเชียลนะฮะว่า โอ้คนเราแม่งทำงานแทบตายตำแหน่งไม่เลื่อนไอ้นั่งวันๆเอาแต่นั่งดูดวงให้ชาวบ้านแม่งเลื่อนเอาเลื่อนเอาโพสต์เหน็บ แล้วก็มาโพสต์อีก คนเราแม่งไม่เป็นเทวดามาเกิดหรือไงวะดูดวงคิดว่าตัวเองมีจิตสัมผัสคิดว่าตัวเองเป็นเทวดาหลอกลวงชาวบ้านทั้งเพก็จะมีคนมาเฮ้ยใครอย่าพี่หลอกลวงคนไหนแล้วพี่อ๋อคนในที่ทำงานของพี่เองแหละ แหมตั้งตัวเองเป็นอาจารย์ตั้งตัวเองเป็นพวกหมอดูจิตสัมผัสอย่างเงี้ย พวกนี้ก็เลยเอาบางคนก็แคปหน้าจอมาให้พี่พี่หนุ่มพี่หนุ่มเขาก็แรกๆเขาก็โกรธนะแต่เขาก็ไม่สนใจเขาก็เขาก็เครียดเขาก็ไปคุยกับทำบุญกับหลวงพ่อเขาก็คุยกับหลวงพ่อเขาก็กลับมาทำงานปกติ จนครั้งหนึ่ง ผ่านไปไม่ถึงปีครับ ด้วยการที่ว่าช่วงนั้นพอดีผู้อำนวยการเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเขาก็เลยโปรโมทให้พี่หนุ่มขึ้นไปเป็นผู้อำนวยการแทนแล้วเขาจะเกษียณก่อนกำหนดซึ่งปกติมันต้องเกษียณตอนอีกตั้งหลายปีไงแต่เขาก็เลยโปรโมทให้พี่หนุ่มขึ้นเป็นผู้อำนวยการ พอไอ้คนนี้มันรู้ว่าพี่หนุ่มจะได้โปรโมทเป็นผู้อำนวยการ เพราะว่า มันรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะเพิ่งได้เลื่อนเป็นรองผู้อำนวยการผ่านไปแค่ ห้าหก เดือนจะได้โปรโมทเป็นผู้อำนวยการเลยมันมันเกินไปมันเกินไปบอกมันเกินไปมันมันมันไม่ไม่มีในสารระบบแต่ในกฎกระทรวงของเขาบางอย่างผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นยังไงว่า ถ้ารองผู้อำนวยถ้าผู้อำนวยการเขาต้องการเกษียณก่อนเนี่ยสามารถหา คนที่มีเหมาะสมทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการแทนได้อะไรเงี้ยเราไม่รู้ตรงนั้นนะเขาก็ทุกคนก็เลยเห็นดีลงมติว่าจะให้พี่หนุ่มขึ้นเป็นผู้อำนวยการเพราะพี่หนุ่มเป็นช่วยเหลือทุกแผนกเลย และเป็นคนที่มีจิตใจดีธรรมะธรรโมทำบุญไปตลอดอย่างเงี้ย ก็คนนี้พอรู้ว่าได้เป็นผู้อำนวยการของแผนกของของอีกตึกหนึ่งโอ้โหมัน อารมณ์ขึ้นมากเลยกำลังยืนโมยืนยืนยืนอยู่ล้มตึงเลยครับพอล้มตึงเสร็จปุ๊บทุกคนตกใจพาไปโรงพยาบาล หัวหน้าของของเขานะก็ไปเยี่ยมพอไปเยี่ยมก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไงว่ามึงเป็นไงบ้าง พอคนนั้นมันลืมตามาแล้วก็จะพูด ผมไม่เป็นไรครับ บอกเฮ้ยทำไมปากเป็นเงี้ย ปากเป็นอะไรครับ อ้าวก็มึงพูดไม่ชัดไงเออผมไม่รู้ทำไมผมพูดไม่ชัดครับ เมียแม่งเมียเมียกับลูกเห็นอยู่เมียร้องไห้เลยครับ พอเห็นผัวฟื้นมาแล้วผัวพูดกับเจ้านายแล้วอย่างเงี้ยร้องไห้เลย บอกเฮ้ย ปากมึงทำไมเบี้ยวอ่ะ ปากมึงไม่ที่ไหนผมไม่ปากไม่เบี้ยวปากไม่เบี้ยว อ่าเจ้านายก็เลยกระจกที่อยู่ข้างๆโต๊ะมาให้ดูมึงดูหน้ามึง มันไม่ปากมันไม่อย่างนี้ ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยไปหาหมอตามหมอมามาตามหมอมาช่วยผมด้วย บอกว่าคนนั้นบอกเออเออเดี๋ยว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 กูไปเรียกหมอมาให้อะไรเงี้ย ก็ไปเรียกไปตามพยาบาลพยาบาลก็เรียกเรียกหมอมาหมอก็มาตรวจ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 เสร็จ พยาบาลก็หมอก็เลยเรียกเรียกเมียเรียกเมียกับกับหัวหน้าเนี่ยไปคุยเขาบอกว่าตอนเนี้ยโอเค อาจจะเกิดจากการที่ว่าเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยแต่ว่าไม่ตายเนี่ยอาจจะเป็นเพราะมันเป็นเส้นเลือดฝอย แล้วที่ลิ่มเลือดคงจะไปกดทับเส้นประสาททำให้เส้นประสาททางปากเนี่ยมันเกิดการเบี้ยวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ต้องลองใช้ยาดูว่ายาสัตว์จะสลายลิ่มเลือดได้ไหมแต่ถ้าสลายไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันอาจเพราะว่าเดี๋ยวต้องสแกนสมองพอผ่านไปสามวันก็สแกนสมองผลออกมาก็คือหมอบอกว่าลิ่มเลือดตัวเนี้ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่แน่ใจว่าจะใช้ยาแล้วจะรักษาหายหรือเปล่า ซึ่งก็ตอบไม่ได้เมียก็ร้องห่มร้องไห้ว่าโอ้ยผัวจะนั่นพอตอนหลังหมอก็เลยมาพูดมามามาตรวจ ไอ้คนนี้ก็บอกหมอหมอจะบอกความจริงผมไหมว่าผมจะรักษาหายหรือเปล่า บอกว่าก็ เออก็เดี๋ยวจะใช้ยาครับ ไม่เอาหมอบอกเลยว่าเนี่ยผมผมจะหายไม่หายอะไรเงี้ยนะ เสร็จปุ๊บเนี่ยผมเป็นถ้าผมเป็นอย่างนี้ผมไปทำงานไม่ได้แน่นอนอะไรเงี้ย คือคือหมอบอกว่าก็ ก็จะลองใช้ยาอย่างดีที่สุดแล้วครับ หมอพูดผมด้วยนะถ้าหมอไม่เชื่อผมก็จะตายจริงๆอะไรเงี้ยหมอจะฆ่าตัวตายเมียก็บอกพี่อย่าทำนะพี่สงสารหนูกับลูกนะถ้าไม่มีพี่หนูกับลูกจะทำไงเนี่ยไอคนนี้ร้องไห้เลยครับนอนร้องไห้ หัวหน้ามาเยี่ยมเดินมาเยี่ยมก็เห็นเมียกับลูกร้องไห้กับผัวร้องไห้บอกเฮ้ยมึงเป็นไรเนี่ย เมียเขาก็เล่าเพราะผัวเขาแบบร้องไห้เมียก็บอกเนี่ยพี่เขาบอกเขาจะฆ่าตัวตายถ้าเขารักษาไม่หาย เขาบอกเขาเป็นอย่างนี้เขาไปทำงานไม่ได้เขาอาย ไอ้เจ้านายก็บอกว่าใจเย็นๆใจเย็นค่อยๆคิดค่อยๆรักษาเจ้านายก็บอกเออเห็นเห็นวันนี้อารมณ์บรรยากาศไม่ดีเข้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเอาผลไม้มาให้แล้วเดี๋ยวก็ผมกลับก่อนแล้วกันขอตัวกลับเจ้านายก็กลับกลับเสร็จก็มามา คุยประชุม ก็เลยไปอีกแผนกหนึ่งอีกตึกหนึ่งเดินไปอีกตึกหนึ่งเพื่อจะไปคุยกับอ่า พี่หนุ่ม แล้วก็ลูกน้องกันก็คุยกันบอกว่าเออเนี่ย เดี๋ยวเห็นได้ข่าวว่าจะไปทำบุญ อ่าวันอาทิตย์จะถึงเนี่ยผมขอไปด้วยนะผมจะไปทำบุญให้กับตัวลูกน้องผม เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกรรมที่เขาเคยทำกับคุณ พี่หนุ่มบอกว่าเขาทำอะไรกับผมนะครับก็ผมก็รู้นะผมรู้คุณไม่ต้องมาปิดหรอกผมรู้ว่าเขาพูดคุณใส่ร้ายคุณเหน็บแนมคุณสารพัดผมรู้ผมเห็นอยู่ผมเจออยู่เพราะผมเป็นหัวหน้าเขาผมก็เห็นหมดทุกอย่างอ่ะผมก็เคยเตือนเขานะว่าอย่าไปว่าเขาทำไมเขาไม่ได้ทำอะไรคุณเลยให้เดือดร้อนเลยคุณจะไปนั่งเหน็บแนมด่าเขาใส่ร้ายเขาว่าเขาทำไมมันจะกรรมตกกับคุณผมก็ไม่คิดว่ามันจะตกเร็วขนาดนี้ พี่หนุ่มก็บอกว่าโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกันนัดเจอกันที่นี่ที่นี่อ่าโอเควันที่ก็ไปทำบุญพระถวายสังฆทานถวายของเสร็จปุ๊บ คนนี้ก็คุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อครับผมขอคุยถามหน่อยนะฮะเรื่องธรรมะพอดีลูกน้องผมเนี่ยเขาเส้นเลือดในสมองแตก เขาจะหายไหมครับ อ่าหัวหน้าก็เอารูปถ่ายในโทรศัพท์ให้เขาให้หลวงพ่อดูหลวงพ่อบอกอ๋อคนนี้เขาสร้างกรรมไว้กับตัวเขาเองจากวจีกรรมเป็นกรรมในปัจจุบันชาติ เขาบอกจริงเหรอครับก็เนี่ยเขาได้เป็นคนที่ใช้วจีกรรมในทางไม่ดีไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นโดยเฉพาะคนที่เขาใส่ร้ายเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมด้วยแล้วเป็นคนที่มีบุญบารมีเก่าติดตัวมาเขายิ่งไปทำเนี่ยกรรมจะยิ่งตกสนองเขาเร็วขึ้นในชาตินี้แหละ ดังนั้นโยมฟังไว้นะเราอย่าไปสร้างกรรมกับผู้ใดเลยเพราะเราไม่รู้ว่าคนที่เราไปสร้างกรรมกับเขาไม่ว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กับเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีบุญวาสนาบุญบารมีเก่ามาหรือเปล่าแล้วเขาเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมหรือเปล่าถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมแล้วถ้าเกิดคนนั้นไปปฏิบัติธรรมได้ขั้นใดขั้นหนึ่งของอริยบุคคลโอ้โหยิ่งกรรมหนักเลยเอาแค่คนนั้นเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิและมีบุญวาสนาเก่าแค่นี้กรรมก็ยังตกให้ปากเบี้ยว ถ้าเกิดคนที่ปฏิบัตินั้นเป็นคนที่เป็นโสดาบันเป็นอะไรยิ่งหนักกว่านั้นอีกหลายร้อยเท่าเลย ดังนั้นเนี่ย คนที่เขาทำกรรมกับคนคนเนี้ยเขาทำกับคุณหนุ่มเนี่ยคุณหนุ่มเนี่ยเขามีกากบาทกลางฝ่ามือเขามีบุญบารมีเก่ามาแล้วเขาเป็นคนที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรค แล้วเขาก็นั่งปฏิบัติสมาธิกรรมฐานอยู่สม่ำเสมอ ตอนนั้นเขามาคุยกับอาตมาว่าเออเขาเจอคนใส่ร้ายเหน็บแนมเนี่ยเขาจะต้องทำยังไง หลวงพ่อก็เข้าใจว่าเขาก็มียังมีความรู้สึกเพราะเขายังไม่ยังเป็นปุถุชนธรรมดายังมีความโกรธยังไม่พอใจหลวงพ่อก็ให้ธรรมะเขาเขาก็ละตรงละความโกรธได้ให้เป็นอภัยทานได้เขาก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆ พอเขาปฏิบัติไปเรื่อยๆให้อภัยทานไปเรื่อยๆมันเลยกลายเป็นการที่ว่าคนนั้นทำไม่ดีใส่เขาพูดไม่ดีใส่ร้ายป้ายสีเขากรรมก็เลยย้อนกลับไปหาคนนั้นเร็วขึ้น วันที่เราให้อโหสิกรรมให้อภัยทานคนนั้นเมื่อไหร่ คนนั้นจะได้รับกรรมที่เขาทำกับเราเร็วเท่านั้นเลยคนที่มีกระบะกับฝ่ามือฟังไว้นะครับ ถ้าเราปฏิบัตินั่งสมาธิ กรรมฐานเรื่อยๆคนที่คิดร้ายกับเราใส่ร้ายป้ายสีว่าเราถ้าเรายิ่งอโหสิกรรมให้เขาไปกรรมจะกลับไปหาเขาเร็วเป็นทวีคูณ แต่ถ้าเรานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแล้วถ้าเกิดคนไหนดีกับเรา คนไหนช่วยเหลือเราคนนั้นจะได้รับโชคลาภได้รับสิ่งดีๆกลับไปเป็นทวีคูณเหมือนกันอันนี้ฟังไว้นะโยม บอกให้อันนี้เป็นข้อคิดดังนั้นถ้าเราทำดีกับคนที่เป็นอริยบุคคล เราจะได้ผลบุญกลับมามหาศาลแต่ถ้าเราทำกรรมไม่ดีกับคนที่เป็นอริยบุคคลเราจะเจอกรรมหนักมหาศาลเช่นกันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่เป็นสิ่งที่สัมผัสได้เมื่อคุณหนุ่มและหัวหน้าได้ฟังจากหลวงพ่อก็เลยบอกว่างั้นก็เป็นไปตามกรรมแล้วกันทุกวันนี้คนคนนั้นยังปากเบี้ยวมาทำงานไม่กล้าพูดแล้วปากเบี้ยวอย่างเงี้ย ไม่กล้าที่จะพูด อายนอกจากสนิทจริงเขาถึงพูดเพราะบางทีพูดไม่ชัดอะว่าว่าแบบเอาเอาไม่ไม่ว่าพูดไม่ชัดทุกคนฮะฮะฮะเห็นไหมฮะปากไม่ดี ก็เลยเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาไปทำอาจจะเป็นเพราะคนที่มีกำลังการฝ่ามือมีบารมีเก่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครองอยู่ก็เลยทำให้กรรมที่เขาทำมันสนองกลับไปหาเขาเร็วมั้งอันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ คนคนนั้นก็เลยทุกวันนี้ก็เลยยังปากเบี้ยวแล้วก็ไม่ค่อยกล้าพูด เพราะพูดไม่รู้เรื่องด้วยฟังไม่ออกก็ใช้วิธีเขียนเอาเขียนเอาเขียนเอา สงบปากสงบคำไปเลยครับไอ้คำพูดคือคงจะเป็นคำพูดลามกจกกระเปดเหน็บแนมคนในออฟฟิศเหน็บแนมคนนู้นคนนี้พูดแต่เรื่องต่ำๆพูดแต่สิ่งไม่ดีออกจากปากมามีแต่สิ่งไม่ดีทั้งนั้นเลย มันก็ไม่ใช่แค่เฉพาะเข้าไปว่าพี่หนุ่มคนเดียวหรอกมันเป็นกรรมอื่นๆที่ออกจากปากเขาไม่ดีด้วยดังนั้นสิ่งบางอย่างเวรกรรมที่เขาไม่ต้องพูดไงคือปากไม่ดีก็ปากเบี้ยวก็ไม่ต้องพูดไงพูดออกมาแต่สิ่งไม่ดีไม่เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยดังนั้นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะก็ คนถามว่าน้ำมนต์หมดยังน้ำมนต์ธรณีสารมหาเศรษฐียังมีอยู่นะครับเข้าไปในเพจนรเศรษฐ์สารเมืองเศรษฐีขอได้ฟรีนะเป็นน้ำมนต์ที่ใส่น้ำมันเสกหลวงพ่อหงและใส่ผงพุทธคุณผงอ่าเกี่ยวกับผงพุทธคุณต่างๆลงไปด้วยผงหอมลงไปด้วยผงหอมพุทธคุณนะแล้วก็อ่าทำพิธีโดยการสวดคาถาธรณีสารสวดคาถาหลายอย่างนะครับแล้วก็ในอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แช่วัตถุมงคลหลายชนิดแช่เหล็กไหลแช่อะไรด้วยนะดังนั้นน้ำมนต์นี้ล้างคุณไสยล้างอาถรรพ์เป็นเมตตามหานิยมอาบก่อนที่จะออกจากห้องน้ำนะขันสุดท้ายครั้งละหนึ่งฝาก็พอนะห้ามดื่มห้ามกินนะครับแล้วก็ตอนนี้นะมีโปรโมชั่นพิเศษนะสำหรับคนที่ซื้อเทียนหอมชานะจะแถมน้ำมันหอมมหาเสน่ห์เศรษฐีนะเป็นน้ำมันหอมมหาเสน่ห์เศรษฐีที่เป็นน้ำมันหอมที่ รวมมวลสารหลายอย่างนะครับในน้ำมันหอมนี้นะน้ำมันหอมนี้จะประกอบไปด้วยนะน้ำมันมหาเสน่ห์ของหลวงปู่หงนะครับแล้วก็เกจิอาจารย์หลายเกจินะครับแล้วก็น้ำมัน ว่านกาแลจากเขมรนะครับน้ำมันว่านดอกดอกทองน้ำมันกัวเพาะน้ำมันตะเคียนทองห้าร้อยปีน้ำมัน ตานีโบราณน้ำมันว่านพญาลำโพงน้ำมันว่านไก่แดงน้ำมันสาลิกาจับปากลงผงเสน่ห์ยาแฝดน้ำมันว่านร้อยแปดน้ำมันว่านเถาหลงนะครับก็คือ อันนี้มันเป็นลูกกิ้งนะครับแถมให้ฟรีอยู่ในชุดเทียนหอมชานะครับชุดละสี่ร้อยสิบนะแล้วก็ทาทานะครับ เอามาอธิษฐานก่อนแล้วเราก็ขอให้ใครได้กินได้เห็นเราก็รักและเมตตาอุทัมภชูเราทาก่อนไปทำงานไปขายของได้นะเป็นน้ำมันหอมมหาเสน่ห์นะอันนี้ให้ฟรีนะครับถ้าจะบูชาก็ขวดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับอันนี้จริงๆผมจะให้แพงกว่านี้แหละแต่จริงผมไม่อยากจะขายเลยให้แถมอยู่ในชุดเทียนหอมอันนี้นะฮะอยู่ในชุดเทียนหอมชาเนี่ยนะครับแต่ถ้าจะบูชาก็ขวดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ มีจำนวนจำกัดนะเพราะมีแค่โหลเดียวนะน้ำมันนะครับ ก็อันนี้ รายการ วิถีกรรมกับบิ๊กหามาเล่านะครับก็กราบขอบพระคุณทุกคนครับที่เมตตารับชมคลิปและติดตามคลิปขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองนะครับติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับแต่พออนาคตผมอยู่อุทยานแล้วคนที่ติดตามผมเป็น เอฟ ซี ผมผมมีสิ่งมหามงคลที่จะมอบให้กับ เอฟ ซี ผมทุกคนเลยที่ไปเจอผมที่อุทยานในอนาคตนั่นนี่คืออนาคตที่เราคาดหวังเอาไว้นะขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนานะครับขอบพระคุณครับ